สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันเสาร์ที่ 24 นะครับ พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านคุณพ่อน้อมนะครับ เพราะว่าไปเจอคุณพ่อน้อมหลายเดือนนะครับ คุณยายกำลังอันนั้นยายสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
นี่ยาย สามตัวตรงเลยนี่นะ
ตัวไหนยาย
เสียดายนี่นะ งวดที่แล้วไง นี่
309
เออ ใช่
ครับ
บ่ได้เลย ได้แต่09
ครับ ได้มาจากสายยายจุดธูปบอกครับ
เขียนไว้ตั้งแต่ลงไปกรุงเทพ
บอกครับ
เออ ที่นี่ก็ตามอันนั้นมาลูกสาวไปซื้อไอ้ ศูนย์ไหนล่ะ0509 ที่นี่ฉันเลยตามมา
ครับ
ตามมาออกที่นี่แหละที่3ที่0309น่ะ
ครับ
ยายเขียนไว้ตั้งแต่ยายไปกรุงเทพลงไปกรุงเทพวันที่15
ยายได้มาจังไดเด็ก309
ถูก
โอ้ยายจุดธูปเพิ่นก็เลยเขียนให้บ่ยาย
ถูกนี่ไง เขียนไว้
ครับ
ที่นี่ กลับมาตะนุ่นพอดีนึกได้
ครับ
ไม่ได้ดูอันตัวนี้เลยเอาตามตัวนั้น09
แต่จะ09ก็ถือว่าโชคดีเนาะยายเนาะ
ได้ 20 บาทหนึ่งลูกสาวได้สามตัวมั้ง
ครับ ครับอู้ แสดงว่าเพิ่นโชคดีนั่นอยู่
สามตัวไม่ได้หลายดอกตัวละ20 บาท
ยายงวดนี้จะจุดให้บ่งวดนี้เดี๋ยวจะมาหา
ฮะ ฮะ
จะจุดธูปให้บ่งวดนี้จะมาหาใกล้ๆมือ
วันจันทร์นุ่นวันจันทร์
เป็นวันพระบ่
วันพระ ยายมีแต่จุดธูปวันพระ
จุดธูปวันพระ ในวันจันทร์อ๋อวันจันทร์ที่ 26ครับ
ทุกวันจันทร์นี่ล่ะ วันจันทร์นี่
เดี๋ยวผมจะมาตามเด้อ
หามันไม่ได้อะดิ
ครับกับว่าเป็นหยังเป็นเพียงแค่แนวทางกับบอก FC
นี่เนี่ยเสียดายยายไม่ได้มาดูโอ้ยเสียดายพอเลขออกแล้วมาดูอันนี้
ปาดใหญ่ได้ 3ตัวตรงเลย 309
เสียดายจริงๆ เอาแต่ เลขไอ้เลข5009 ยายซื้อนั่นที่นี่พญานอมว่ามันเต็ม
ครับ
เขาอั้นเขามาขาย
ครับ
เลยได้แต่เลข2 ตัว 09
ยายจุดไว้ให้ผมเดี๋ยวผมจะมาตามในวันจันทร์ในวันเสาร์วันอังคารเดี๋ยวผมจะมาตามด้วยยายเด้อ เพราะว่าเพิ่นให้แม่นเนาะยายเนาะ
ลามาเป็นเลย
ครับ
นี่เนี่ยเลขโอ้ยจะได้จะได้
เสียดายยายว่าเสียดายเสียดายอ่ะสำหรับวันนี้นะครับจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณพ่อหนอมนะครับ
พญานอมมัน เด่นตัวไหนล่ะ
พอเราบ่ได้เจอคุณพ่อหนอมมาหลายงวดนะครับ พ่อจะบอกเขาห่มเนี่ยพ่อ
ฮะ
เขาห่มก็ได้ครับ
ผมได้บ่
ครับเขาห่ม นี่ตรงนี้ก็ได้ครับนี่
มันสิบ่
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง อ่ะเพราะว่าบ่เจอพ่อหนอมมาหลายงวดนะครับ พ่อหนอมว่าเจอเมื่อกี้ก็เจออยู่นะครับเนาะแต่ว่าพ่อน้อมว่าเอาเดี๋ยวรองวดนี้พ่อน้อมบอกจังซี่นะครับ
ซุ่ม เลขวิ่งเลขแล่นนี่ บ่มีเสีย
ครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อน้อม สวัสดีคุณพ่อน้อมก่อนนะครับเพราะว่าบ่ได้เจอคุณพ่อน้อมมา
ครับ
หลายงวดติดนะครับ มาตามน้ำกันนะครับ สำหรับโตเดียวบ่เคยพลาดบ่พ่อ เจ็ด
เลขวิ่งเลขแล่นนี่
ครับ
สองตัวมันจัง มั่นใจ
ครับ
เก้างวดนี่ล่ะ
ครับ
เข้ามาเก้างวดแล้ว
เพราะว่าผมก็เลยมาตามพ่อน้อมมันมาตามนะครับก็เจอคุณพ่อ งวดที่ผ่านมาก็เจอคุณพ่ออยู่คุณพ่อว่าเอาไว้งวดหน้าคืองวดนี้งวดหน้าของคุณพ่อเนาะครับเนาะ <laughs> ยายเพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปเพิ่นก็ได้ 3ตัวตรง
ครับ จุดธูปได้สามตัวกับพ่อนี่ล่ะเป็นผู้ไปซื้อให้
ครับ
ไปซื้อพัดเลขสามตัวเขาบ่ขาย
ครับ
ขายแต่สองตัว พัดได้สองตัว
ครับ เอา
ได้
ก็ถือว่าโชคดีเนาะพ่อเนาะ
โชคดี
ครับ
เลขธูปอันนี้เลขจุดธูป
ธูปไอ้ไข่หรือว่าธูปอันนั้นธรรมดาเพิ่นเตียว
ธู ปธรรมดานี่ล่ะ
ธูปจุดบูชาจังซี่บ่ครับ
สูตรจบบูชา
แต่ว่ามันเขียนให้เป็นตัวเลขเลย อืมครับ
เขียนให้ตัวเลขบาทนี้มันก็เขียนไว้
ครับ
บาทนี้ลงกรุงเทพขึ้นมากก็มาซื้อก็ถือเลย
อืมแสดงว่าโชคดีโชคหมานอยู่อันนี้ <laughs> ครับ
โชคหมานอยู่
เอาผู้ใดคิดฮอดพ่อน้อมก็ได้มาเจอหน้าเด้อมื้อนี้ อ่ะฝนสมารินพ่อ
<laughs> จังว่า
<laughs> อ่ะบ่เป็นหยังหรอกตกค่อยๆ <laughs> มาตามกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะครับพอได้เจอคุณพ่อถนอมหลายงวดติดนะครับ FC เพิ่นน่ะโทรมาหาอยู่พ่อ
โทรมามื้อนี้ก็โทรมาอยู่ไปอยู่เฮียนลุงหอมก็โทรมาอยู่
บอกครับ ครับ
เจ้าโทรมาถามเด้
พ่ อฝนตกดินไหมพ่อกระดาษเปียก <laughs> ฝนก็ดีดีจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปอีกพ่อเข้าไปรถ อันนี้ละ
มันสิชัดบ่ล่ะ
ชัดอยู่ครับ
ชัดอยู่ใครอยู่
ครับ อ่ะ เห็นหน้าแจ่มใสนะครับเพราะว่าฝนตกดินเมื่อกี้ <laughs> กระดาษเปียก <laughs> อ่ะคุณพ่อนั่งตามสบายนะครับ
ตามสบาย
คุณพ่อมีความฝันบ่
บ่มี
บ่ครับ เอาเลข
เอาเลข
สูตรของพระอาจารย์ให้อย่างเดียว
สูตรอาจารย์นี่อย่างเดียว
ครับ
พอมาเฮ็ดเบิ่งแล้วบาดนี้มัน เลขวิ่งเลขแล่นนี่ ตัวเด่นมันบ่เข้ามันไปเข้าตัวรอง
ครับ
บาดนี้แล้วตัวรองสองตัวเฮ็ดเลขวิ่งเลย
โอ้เอาตัวเด่นสองตัว
เอาตัวเด่นสองตัวเฮ็ดเลขวิ่ง
ครับเป็นเด็กวิ่งเด็กแลน
เป็นเลขวิ่งเลขแล่น
ครับ เพราะว่าหายตัวเดียวมันจะบ่ตรงคู่ใช่ไหมพ่อ
มันสิบ่ตรง
ครับ สองตัวบ่เคยพลาดเลย
บ่เคยพลาด
ครับ
มันเข้ามาเก้างวดแล้ว
ครับ
นี่งวดที่10นี่
ครับครับ สำหรับงวดนี้พ่อให้ตัวใดเด็กเด่นสองตัว
ให้3กับ7เลขวิ่งเลขแล่น
ครับ
ตั้งแต่พอเฮ็ดสูตรนี่มากก็ห้องก็จับได้
ครับ จับจุดใดเนาะพ่อเนาะ
จับจุดได้
เก้างวดบ่เคยพลาดที่บ่พ่อ
บ่พลาด
ครับ ถ้าให้สองตัวสิเนาะพ่อเนาะ
ให้อันเลขวิ่งเลขแล่นมันจังบ่เสียเที่ยว
ครับ ให้เพิ่นจับเอาสิบ่พ่อ
ให้ไปจับเอาแต่พ่อก็สิจับให้อยู่
ครับ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่เลย3กับ7เดี๋ยวพ่อ
ครับ
สำหรับ แนวทางในงวดวันที่1มิถุนายน 2568 นะครับพ่อจับให้เจ้าครูพ่อ
พอจับให้ได้สองคู่คือเก่า
จับสองคู่คือเก่า
จับสองคู่คือเก่า
ครับ มีตัวใดเนี่ยพ่อ
มี53กับ57
53กับ57นะครับ บ่ได้เจอคุณพ่อโดนเนี่ยนะครับส่วนมากคุณพ่อมันจะเข้าบนหรือเข้าล่างครับ
บนล่างเลข วิ่งก็บนล่าง
ให้กันไว้เลยมันบ่พ่อ
กัน ไว้เลย
กันพลาดนะพ่อเนาะ
กันพลาด
เอาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
นี่ของป้านอม
เออเอาไว้โลด
ไอ้
เอาไว้โลดเอาไว้โลด
87อายุยายพศยาย
ครับ
778มันออกกลับ
แสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
มัน
บนล่างบนล่างเลย
ครับ
พอปล่อยไปบนล่างเลย
แต่คุณแม่พระจะจุดให้มือได้ก็แม่ ในวันจันทร์บ่ครับ เป็นวันพระ
มันสิ
วันจันทร์มันเป็นวันศีลวันพระนั่นล่ะ
บ่ครับ อ๋อเป็นวันพระนะครับเนาะ
ที่นี่มาวันอังคารก็ได้
ครับเดี๋ยวมาอังคารนะครับเนาะ
ให้ยายนอนฝันก่อนค่ะมัน
ครับครับครับ แล้วเราติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณยายนะครับคุณยายของคุณพ่อถนอมนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้3ตัวตรงนะครับ309นะครับ สำหรับแนวทางของคุณพ่อถนอมวันนี้นะครับ คุณพ่อถนอมเพิ่นก็ให้เด่น3กับ7นะครับสำหรับแนวทางสายวิ่งสายลูดนะครับ
ถ้าไผยังบ่มั่นใจยังบ่นั่นอยู่จะเฝ้าซื้อเบิ่งงวดนี่ก่อน
ครับ
มันต้องเข้า
ครับ
ทุกงวด
ครับ ตอนส่วนมากพ่อให้แค่2ตัวนะครับเนาะ
สูตร ใ
สามตัวบ่ค่อยให้นะครับเนาะ
ห้แค่สองตัวบาทนี่3 3 กับ 7นี่ให้อยู่ท้าย
ครับ
งวดบางหันพ่อก็ให้0กับ 7อยู่ท้าย
ครับ
บาทนี้ก็อยู่ท้ายบ่7นั่น
ครับ
อยู่ งวดนี่3 กับ 7อยู่ท้าย
ครับ
ถ้าไผได้ตัวเล่นตัวรักมันเอาใส่เลย
แสดงพ่อก็ให้53กับ57นะพ่อเนาะ
นั่นล่ะพ่อก็ปล่อยไป53กับ
ครับ
57พ่อเสียวอยู่ท้าย
ครับ
บนล่าง
ให้ไปกลับบนล่างพร้อม
ให้กลับบนล่างพร้อมเด็กวิ่งกับบนล่างพร้อม
ครับกันผาดนะพ่อเนาะ
กันพลาด
ครับ
แต่ ถ้ามันเข้ามาคือจังทุกงวดนี่บ่พลาด
ครับ
บ่พลาด
เก้างวดติดแล้ว
เก้างวดนี่งวดที่10
ครับ สำหรับเด็กเด่นแม่นบ่ครับ
เลขเด่น 3 3 กับ
เขามาทุกงวด
7นี่เป็นตัวเด่น
ครับ สำหรับงวดนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
1 มิถุนายนนะครับรัฐบาลไทยนะครับคุณพ่อถนอมก็ให้แนวทางมานะครับสำหรับเลขเด่นนะครับคุณพ่อว่าจะเป็นงวดที่10นะครับ3กับ7นะครับ สำหรับแนวทาง2ตัวคุณพ่อก็จับให้นะครับ 53 57 มีสองคู่นะพ่อเนาะ
ครับ มีอยู่สองคู่หังพอบ่ปล่อยหลาย
อ่ะพ่อ ครับให้ FC
แต่เลขวิ่งเลขแล่นนี่สองตัว
ครับ
เลขวิ่งเลขแล่นมันบ่เสียเที่ยว
บ่เสียเที่ยวเลยแม่นบ่
บ่เสียเที่ยว เดี๋ยวงวดหน้าถ้าอันนั้นดี มาทายคือเก่างวดหน้า
ครับ มาตามให้คือเก่าเนาะ
มาตามคือเก่า
ครับ
พอว่าได้ตามพ่อแน่นอน
ขอโชคดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
FC ผู้ใดมาติดตามตัวเลขของคุณพ่อถนอมนะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นปล่อยแค่ 2 ชุดนะครับ
ก็
53 กับ 57 นะครับ
53กับ57ปล่อยสองชุดคือเก่า
ครับ
แต่เลขแล่นแต่เก่าพ่อนี่ถ้ามันยืนห่างสิพ่อสิเอาหาเป็นตัวเด่น
ครับ อ่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับ
สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณพ่อถนอมนะครับ
โชคละ
สำหรับเลขธูปพ่อผมจะมาตามกับคุณยายเด้อให้คุณพ่อไปซื้อธูปมาคือเก่าเด้อ
ครับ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 
เพราะว่างวดที่ผ่านมาได้ตัวใดก็พ่อจำได้บ่
ไป
เลขธูปเพิ่นยายเห็นไหม
509
509แต่คุณยายเอาให้ผมเมื่อกี้เป็น309ได้3ตัวตรงๆเลย
ตามวัดเนียน509กลับมา309
ครับ
พ่อนี่ล่ะเป็นคนไปซื้อให้
ครับ แต่คุณแม่เพิ่นจะจุดในวันจันทร์ในวันพระในวันศีล
มันสิน
ครับอ่ะเดี๋ยวมารอติดตามนะครับ ในวันพระประมาณวันจันทร์ที่ 26 นะครับ เดี๋ยววันที่ 27 นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตามเด้อพอเด้อ
ครับ
เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ เพื่อ FC สายบุญอยากร่วมทำบุญนำกับคุณพ่อถนอมกับคุณยายนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะพอเนาะ
ครับครับ
อ่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อถนอมนะครับที่ให้แนวทางมานะครับ
ครับครับ
พ่อสวัสดีครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของคุณพ่อถนอมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณยายนะครับ เพิ่นจุดธูปในวันพระนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้นะครับ ในวันที่ 27 นะครับรอติดตามไปด้วยครับเด้อเพราะว่าเพิ่นให้โชคมานะครับ3ตัวตรงนะครับ309นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอโชคโชคมันมานๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ